อำเภอคอนสารมุ่งมั่นและตั้งใจในการน้อมนำโครงการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพันนวดีองค์ประธานโครงการ TO BE NUMBER ONE และนำนโยบายจังหวัด TO BE NUMBER ONE ของจังหวัดชัยภูมิมาขับเคลื่อนกิจกรรมของอำเภอคอนสารภายใต้การนำของนายเสกสรรสวัสดิ์ศรีนายอำเภอคอนสารมีการลงนามบันทึกความร่วมมือการดำเนินงานระดับอำเภอประกาศนโยบายสู่การปฏิบัติให้ทุกภาคส่วนใช้เป็นแนวทางในการรณรงค์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดและขยายการดำเนินงานทุกเครือข่ายเพื่อให้บรรลุเป้าหมายคอนสารเมืองแห่งความสุขมุ่งสร้างเยาวชน TO BE NUMBER ONE ให้เป็นคนเก่งดีมีสุขเป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติดขับเคลื่อนงานด้วยกระบวนการคอนสาร5สร้างยุทธศาสตร์ที่1การรณรงค์ปลูกจิตสำนึกและสร้างกระแสนิยมที่เอื้อต่อการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดมีการขับเคลื่อนนโยบายผ่านการประชุมหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านการมอบป้ายชมรม TO BE NUMBER ONE รณรงค์และแก้ไขปัญหายาเสพติดสร้างกระแสผ่านการจัดกิจกรรมผู้นำสร้างสุขภาพมหกรรมรวมพลสมาชิก TO BE NUMBER ONE ลดอ้วนลดพุงลดโลกกิจกรรมปั่นก้าวท้าใจไทยคอนสารเมืองแห่งความสุขไล่ยุงลดพุงพักตับขยับปอดวิทยุ TO BE NUMBER ONE จัดกิจกรรมวันต่อต้านยาเสพติดโลกวันงดสูบบุหรี่โลกกิจกรรมดนตรีกีฬาการประกวดกิจกรรมสร้างสรรค์ต่างๆรณรงค์ทุกภาคส่วนสวมเสื้อ TO BE NUMBER ONE ทุกวันพฤหัสบดีสนับสนุนการประกวด TO BE NUMBER ONE Idol TO BE NUMBER ONE Dancer Style ระดับจังหวัดกิจกรรมเพื่อสังคมการบริจาคโลหิตมีการรับสมัครสมาชิกชมรมอย่างต่อเนื่องผลสำเร็จของยุทธศาสตร์ที่1ดำเนินการต่อเนื่องทั้งอำเภอโดยการสนับสนุนจากนายอำเภอส่วนราชการและผู้นำท้องถิ่นส่งผลให้มีสมาชิกชมรม TO BE NUMBER ONE เพิ่มขึ้นในสถานศึกษาเพิ่มขึ้นเป็นร้อยละ 29.48 ในชุมชนเพิ่มขึ้นร้อยละ 42.29 ในสถานประกอบการเพิ่มขึ้นร้อยละ 17.64 ยุทธศาสตร์ที่ 2 การเสริมสร้างภูมิคุ้มกันทางจิตใจให้กับเยาวชนจัดตั้งสำนักงานโครงการ TO BE NUMBER ONE ณ สำนักงานสาธารณสุขอำเภอคอนสารพัฒนาแกนนำ TO BE NUMBER ONE ในสถานศึกษาจำนวน 41 คนในชุมชนจำนวน 60 คนในสถานประกอบการจำนวน 5 คนพัฒนาศักยภาพแกนนำระดับอำเภอจำนวน 45 คนมีศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE 3 แห่งส่งเยาวชนเข้าค่ายพัฒนาค่ายคุณธรรมจริยธรรมเพื่อปลูกฝังแนวคิดแก่เยาวชนคิดดีทำดีสร้างทีม Merit Marker TO BE NUMBER ONE ป้องกันเด็กจมน้ำร่วมกิจกรรมประเพณีบุญเดือน 4 ประเพณีไทยคอนสารมียุวมัคคุเทศก์และจิตอาสา TO BE NUMBER ONE ผลสำเร็จของยุทธศาสตร์ที่ 2 มีแกนนำและอาสาสมัครเพิ่มขึ้น 151 คน ศูนย์เพื่อนใจเพิ่มขึ้น 2 แห่งมี Merit Marker TO BE NUMBER ONE ป้องกันเด็กจมน้ำจำนวน 30 คนมีเยาวชนจิตอาสาต้นกล้าแห่งความดีจิตอาสา TO BE NUMBER ONE กำจัดลูกน้ำยุงลายจำนวน 425 คน ใครติดยายกมือขึ้น ให้การบำบัดจำนวน 8 คน ผลลัพธ์อัตราการหยุดเสพร้อยละ 11.11 โดยมีการดูแลอย่างต่อเนื่อง 1 ปี ยุทธศาสตร์ที่ 3 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายป้องกัน และแก้ไขปัญหายาเสพติด จากกลไก 1 สถานบริการสุขภาพ 1 ชมรม ชุมชนพี่ คู่ซีชุมชนน้อง กิจกรรมทูต TO BE NUMBER ONE พัฒนาศักยภาพความรู้วิทยากรครูขอจำนวน 22 คน บันทึกความร่วมมือการดำเนินงานทั้งในและต่างอำเภอ รวมถึงต่างจังหวัด ผลสำเร็จของยุทธศาสตร์ที่ 3 มีชมรมตั้งใหม่ทุกประเภท 50 ชมรม มีการนิเทศติดตามเพื่อให้เกิดคุณภาพ มีเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทั้งต่างอำเภอและต่างจังหวัดเพิ่มขึ้น มีฐานข้อมูลการดำเนินงานที่เป็นปัจจุบัน สืบเนื่องจากอำเภอคอนสารได้ดำเนินการบูรณาการความร่วมมือทุกภาคส่วนอย่างชัดเจนและต่อเนื่อง ส่งผลให้อำเภอคอนสารมีกระบวนการสร้างเครือข่ายที่มีคุณภาพ ชุมชนมีความเข้มแข็ง เยาวชนมีจิตอาสา กล้าแสดงออก เกิดภาพลักษณ์ที่ดี เป็นที่รู้จักทั้งจังหวัด
อำเภอคอนสารขอสัญญาว่าจะสานต่อพระปณิธานของทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพรรณวดีในการมุ่งมั่นสร้างสรรค์สังคมไทยให้ปลอดภัยจากยาเสพติดด้วยความตั้งใจแน่วแน่ตลอดไป
ชีวิตมีเรื่องราวตั้งมากมาย ให้คนให้เราเรียนให้ทำ มุ่งไปให้ไกล